พี่น้องครับคมชัดลึกอวอร์ดอัปเดต สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คมชัดลึกบอกผลโหวตเปลี่ยนไลน์ช็อปพลิกโผพลิกโผจังไหนอีกครับพี่น้องครับ ไปชมไปอัปเดตสถานการณ์นำกันในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้กูสุคนเนาะครับพี่น้องเนาะอยู่กับอ้ายทิดติดหมอลำกับรายการเว้าจ๋าภาษาหมอลำตามภาษาสายหมอสายมวลคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับในช่วงอัปเดตคมชัดลึกอวอร์ดประจำสัปดาห์ในส่วนของวันศุกร์เนาะครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับล่าสุดครับทางคมชัดลึกอวอร์ดครับเพิ่นก็ได้มา อัปเดตหรือว่าประกาศคะแนนในส่วนของทาง ไลน์ Shop ครับพี่น้องครับทาง ไลน์ Shop นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับพี่น้องครับที่มีน้ำหนักคะแนนต่อคะแนนรวมมากที่สุด ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ได้มาอัปเดตเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองก็ถือว่าเฮาได้รับทราบคะแนนอีกหนึ่งช่องทางเนาะครับหลังจากครับที่เพิ่นได้ประกาศ ทางช่องทาง เอส เอ็ม เอส ไปเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาครับก็ถือว่า ยังบ่ห่างกันหลายครับห่างกันแค่ประมาณสี่มื้อครับพี่น้องครับ แล้วครับในส่วนอีกสามช่องทางนั่นคือทางเพจทางต่อๆแล้วก็ทางเว็บไซต์ครับอันนี้เฮาก็สามารถอัปเดตได้ทุกๆมื้อได้ทุกๆมื้ออยู่แล้วหรือว่าผมสามารถเอาคะแนนมาเบิ่งได้ทุกๆมื้ออยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวครับผมสิอัปเดต ทั้งหาช่องทางให้พี่น้องได้เห็นได้ชมไปพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับแล้วก็มาเบิ่งว่าภาพรวมทั้งหาช่องทาง วิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้เป็นจังใดผู้ใดนำผู้ใดแซงผู้ใดมีโอกาส ได้รับรางวัลเนี่ยครับณวันที่สิบแปดเมษายนนี้ครับพี่น้องครับ ก่อนสิไปเบิ่งคะแนนแต่ละช่องทางครับพี่น้องครับแต่ละช่องทางนี่เดี๋ยวผมขอทบทวนในส่วนของช่องทางการโหวตให้พี่น้องได้รับทราบอีกเทื่อนึงซะก่อนเนาะครับพี่น้องครับจังไปเบิ่งคะแนนนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะช่องทางการโหวตครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิมีอยู่หาช่องทางตามนี้ครับหาช่องทางตามนี้เนาะนั่นก็คือทาง ไลน์ Shop ทาง เอส เอ็ม เอส ทาง เพจทางต่อต่อแล้วก็ทางเว็บไซต์ก็สิเป็นหาช่องทางตามนี้เนาะครับพี่น้องครับ ต่อมาครับเดี๋ยวหาช่องทางนี้เฮาก็สิมาอัปเดตแต่ละช่องทางไปนำกันเลยครับพี่น้องครับ มาเริ่มกันที่สามช่องทางที่เป็นการโหวตฟรีเนาะครับพี่น้องครับนั่นก็คือทางเพจทางต่อต่อแล้วก็ทางเว็บไซต์เนาะครับพี่น้องครับสิขออนุญาตครับรวบมาเทื่อเดียวแต่ว่าเอามาเพียงแค่ลำดับที่หนึ่งถึงสามเนาะครับพี่น้องครับซึ่งก็จะเป็นตามนี้ครับพี่น้องครับก็จะเห็นว่าครับในส่วนของทางเพจนี่ครับอันดับที่หนึ่งเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอันดับที่สองเป็นนุกธนดลละกะคะแนนตามที่พี่น้องเห็นนี่เนาะครับพี่น้องครับต่อมาครับพี่น้องครับในช่องทางต่อต่อนะครับช่องทางต่อต่ออันดับหนึ่งอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอันดับที่สองเป็นน้องยูริโตเกียวมิวสิกอันดับที่สามเป็นน้องนุกธนดลครับ คะแนนกะตามที่พี่น้องเห็นตามนี้ครับพี่น้องครับ ต่อมาครับเป็นในส่วนของช่องทางเว็บไซต์เนาะครับพี่น้องครับ ช่องทางเว็บไซต์นี่กะ เพิ่นจะอัปเดตเป็นอันดับที่หนึ่งถึงหกนะครับ ผมก็จะเอามาสามลำดับ ซึ่งทางเว็บไซต์นี่เราจะเห็นตัวเลขคะแนนครับเราจะเห็นเป็นแค่ลำดับที่หนึ่งถึงหก ซึ่งผมก็มาเป็นลำดับที่หนึ่งถึงสามก็สิเป็นตามที่พี่น้องเห็นตามนี้เป็นน้องไรอันอันดับที่หนึ่งน้องอุ๋งอิง อันดับที่สองแล้วก็น้องยูริโตเกียวมิวสิกอยู่อันดับที่สามครับพี่น้องครับ ต่อมาครับพี่น้องครับเป็นในส่วนของทาง เอส เอ็ม เอส เนาะครับพี่น้องครับทาง เอส เอ็ม เอส นี่ครับเพื่อนได้อัปเดตไปเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาหรือว่าสี่มื้อที่ผ่านมาเนาะครับพี่น้องครับก็เป็นอันดับหนึ่งเป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอันดับที่สองเป็นน้องไรอันกาดบัณฑิตเนาะครับอันดับที่สามเป็นน้องยูริโตเกียวมิวสิกอันดับที่สี่เป็นนุกธนดลอันดับที่ห้าเป็นคอปเตอร์วงศิลป์อันดับ อันดับที่หกเป็นอาอายสกุณาพรครับพี่น้องครับก็เป็นตามนี้เนาะครับพี่น้องครับก็ถือว่า ลำดับนี้พี่น้องอาจจะเคยเห็นไปแล้วในส่วนของ ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเนาะครับพี่น้องครับ ต่อมาครับพี่น้องครับเป็นช่องทาง ไลน์ Shop ครับพี่น้องครับ ไลน์ Shop นี่ครับพี่น้องครับก็ต้องบอกว่าเป็นล่าสุดที่ทางคมชัดลึกออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาของวันที่สิบแปดคือมื้อนี้เองนี่ครับพี่น้องครับอันดับที่หกครับพี่น้องครับเป็นน้องอาอายสกุณาพรอันดับที่ห้าเป็นน้องนุกธนาดลอันดับที่สี่เป็นน้อง คอปเตอร์วงศิลป์แล้วอันดับที่สามครับพี่น้องครับอันดับที่สามต้องบอกว่า ลำดับเปลี่ยนหรือว่าพลิกครับพลิกจากรอบที่แล้ว นั่นก็คืออันดับที่สามเป็น น้องยูริโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องครับ แปลว่า อันดับที่สองที่หนึ่งนี่ บ่เป็นน้องอุ๋งอิงกับน้องไรอันครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้องครับอันดับที่สองครับพี่น้องครับ พลิกอีกแล้วครับไม่ใช่คนเดิมนั่นก็คือ อันดับที่สองเป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ น้องอุ๋งอิงขยับขึ้นมาจากลำดับที่สามมาอยู่ลำดับที่สองแล้วครับพี่น้องครับอันดับที่หนึ่งก็สิเป็นไผไปบ่ได้ ที่เหลือก็คือเป็นน้อง ไรอันกาดบัณฑิตอยู่อันดับที่หนึ่งในช่องทาง ไลน์ Shop อัปเดตณวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับน้องไรอันอยู่อันดับที่หนึ่ง ในทาง ไลน์ Shop ซึ่งย้อนกลับไป วันที่สิบสี่น้องอุ๋งอิงอันดับที่หนึ่งใน เอส เอ็ม เอส ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ ผมกางให้พี่น้องเบิงทั้งห้าช่องทางสิเป็น ตามนี้ครับพี่น้องครับก็จะเห็นว่าครับพี่น้องครับ พี่น้องจะเห็นว่าอันดับที่หนึ่งนี่ครับ จะเป็น น้องอุ๋งอิงอยู่สามช่องทางครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นน้องไรอันอยู่สองช่องทางครับพี่น้องครับ แล้วก็อันดับที่สองครับเป็นน้องอุ๋งอิงอยู่สองช่องทางน้องไรอันอยู่หนึ่งช่องทางน้องยูริหนึ่งช่องทางแล้วก็น้องนุกธนดลอยู่หนึ่งช่องทาง ตามภาพเนาะครับพี่น้องครับแล้วก็อันดับที่สามครับจะเป็นน้องยูริอยู่สามช่องทางที่เป็นทาง เว็บไซต์ทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ ไลน์ Shop ครับแล้วก็มี น้องนุกธนดลเป็นอันดับที่สามในช่องทางต่อๆแล้วก็น้องไรอันกาจบัณฑิตอยู่อันดับที่สามในช่องทางเพจครับพี่น้องครับนี่ก็สิเป็นภาพรวมตามนี้ครับพี่น้องครับภาพรวมลำดับจะเป็นตามนี้ครับพี่น้องครับแล้วผมให้พี่น้องเบิ่งอีกอันนึงก็คือผมเอาเปอร์เซ็นต์น้ำหนักคะแนนที่มีต่อผลรวมมาใส่ครับเปอร์เซ็นต์นี่ครับหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักของคะแนนต่อคะแนนผลรวมหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆครับคือว่าคะแนนได้เท่าไหร่แต่ละช่องทางครับแต่ละลำดับผู้ใดได้คะแนนเท่าไหร่ครับเอามาคูณเปอร์เซ็นต์นี่ครับแล้วก็เอาไปบวกกันทั้งห้าช่องทางครับคูณแต่ละช่องทางตามเปอร์เซ็นต์นี้แล้วก็เอามาบวกกันก็สิได้เป็นคะแนนรวมครับคะแนนผลรวมทั้งห้าช่องทางผู้ใดได้คะแนนรวมทั้งห้าช่องทางมากที่สุดผู้นั้นก็จะได้ award ครับพี่น้องครับกะความหมายของเปอร์เซ็นต์ก็คือตามนี้ครับพี่น้องครับแล้วที่นี่ครับพี่น้องครับเฮาบ่รู้ตัวเลขคะแนนเนาะครับพี่น้องครับในสามช่องทางนั้นคือทางเว็บทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทาง ไลน์ Shop เฮาบ่เห็นเฮาบ่รู้ตัวเลขคะแนนครับเพราะฉะนั้นถ้าจะประเมินสถานการณ์ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะประเมินสถานการณ์แบบคร่าวๆได้จากเปอร์เซ็นต์หรือว่าน้ำหนักคะแนนที่เป็นเปอร์เซ็นต์นี่ครับพี่น้องครับก็จะเห็นว่าอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ลำอยู่อันดับที่หนึ่งครับพี่น้องครับสามช่องทางเนาะนั่นก็คือเพจต่อต่อ เอส เอ็ม เอส เนี่ยถ้ารวมเปอร์เซ็นต์กันนี่ครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็แปลว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ที่อันดับที่หนึ่งในน้ำหนักคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับแล้วก็น้องไรอันนี่ครับก็จะเห็นว่าเพื่อนอยู่ทางเว็บ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทาง ไลน์ Shop สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องไรอันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกันครับพี่น้องครับก็ประมาณว่าน้องไรอันก็อยู่ลำดับที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกันครับพี่น้องครับลำดับที่หนึ่งในน้ำหนักเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับสรุปได้ว่าแนวไหนครับกะสรุปเป็นคาดการณ์ครับเป็นคาดการณ์สถานการณ์เนาะครับเป็นสถานการณ์คาดการณ์เนาะก็สรุปว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องไรอันสูสีกันมากจังสั่นกับอะไรครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับก็ต้องย้ำกับพี่น้องเนาะครับว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์ครับที่เอามาครับเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่บ่งบอกถึงสัดส่วนหรือว่าน้ำหนักของแต่ละช่องทางที่มีผลต่อคะแนนรวมเนาะครับพี่น้องครับบ่ได้หมายถึงว่าผู้ใดนำผู้ใดกี่เปอร์เซ็นต์เนาะครับพี่น้องครับบ่ได้สรุปแบบนั้นครับเพราะว่าครับจากคลิปที่แล้วครับมีมีบางท่านหรือว่าพี่น้องบางท่านเข้าใจผิดว่าผมหมายถึงคนนั้นคนนี้นำไปกี่เปอร์เซ็นต์บ่ได้หมายความว่าจังซั่นครับอันนี้เป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เอามาเบิ่งเพื่อพิจารณาว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นจั่งใดภาพรวมเป็นจั่งใดครับเพราะว่าเฮาบ่เฮาบ่รู้ตัวเลขที่แน่นอนที่ชัดเจนของ เว็บไซต์ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ ไลน์ Shopping เนาะครับเราบ่รู้ตัวเลขครับเราก็เลยเอาตัวเลขเปอร์เซ็นต์น้ำหนัก หรือว่าสัดส่วนเนี่ยมาวิเคราะห์มาประกอบการวิเคราะห์ครับพี่น้องครับ ซึ่งถ้าจริงๆแล้วความเป็นจริงนะครับพี่น้องครับสิวิเคราะห์ได้แม่นที่สุดก็คือคาดการณ์ได้แม่นที่สุดก็คือเฮาก็ต้องเอาตัวเลขมาเบิ่งนำครับพี่น้องครับ ซึ่งเฮาบ่รู้ตัวเลขเนาะเฮาก็เลยวิเคราะห์ ด้วยตัวเลขเปอร์เซ็นต์นี้เอามาประกอบครับก็เป็นตามที่ผม กางภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเบื้องต้นไปเนาะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับอัปเดตคมชัดลึกอวอร์ดประจำสัปดาห์วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับพี่น้องครับก็สรุปว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เค เอ สามหก อยู่ใน อันดับที่หนึ่ง สามช่องทางนั้นก็คือทางเพจทางต่อต่อแล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส ซึ่งสามช่องทางนี้ครับ คิดเป็นน้ำหนักหรือว่าสัดส่วนต่อคะแนนรวมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ แล้วก็น้องไลอันกาดบัณฑิตอยู่อันดับที่หนึ่งในสองช่องทางนั้นก็คือทางเว็บไซต์และก็ทาง ไลน์ Shop นะครับพี่น้องครับ ซึ่งสองช่องทางนี้ก็ ถือว่าสัดส่วนคะแนนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนน้ำหนักของ ช่องทางการโหวตอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ คะแนนรวมคือกันครับพี่น้องครับก็เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องไลอันอยู่อันดับที่หนึ่ง ที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เพราะฉะนั้นครับก็ถือว่าอาจจะเรียกได้ว่าสูสีกันมากครับระหว่างอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับน้องไลอันครับพี่น้องครับ จังใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ ถือว่าสูสีกันมาก แต่ว่าการโหวตยังไม่สิ้นสุดนะครับ ศิลปินท่านอื่นก็ยังสามารถแซงขึ้นมาได้คือกันครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของศิลปินทั้งหกท่าน หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ของศิลปินทั้งหกท่านครับ ท่านก็ยังโหวตให้ลูกๆของท่านหรือว่าศิลปินของท่านได้จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับ และครับพี่น้องครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี บอสโจครับพี่น้องครับ ผมก็ยังเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ ไปโหวตให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่าซอยดันซอยแชร์ซอยเชียร์ให้มีการโหวตให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาหลายๆคือเก่าครับพี่น้องครับให้อีหลาได้รับรางวัลรางวัลนี้คือเก่าให้ได้ไปเดินรับรางวัลให้ไปเดินรับรางวัลในงานคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนี่อีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ และสุดท้ายนี้ครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องครับถูกใจคลิปนี้ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องเชฟหนุ่มพาเพลิน เจ โอ ทู Official นำเด้อครับพี่น้องครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการเพลงวงการหมอลำแล้วก็ โดยเฉพาะในช่วงนี้ก็สิเป็นคมชัดลึกอวอร์ดครับพี่น้องครับแล้วก็ไม่พลาดความเพลิดเพลินไปกับไอทิตติดหมอลำครับพี่น้องครับสวัสดีครับ